ยิ่งทารกโตขึ้นก็จะยิ่งหลับได้ยาวนานมากขึ้น อยากให้ลูกหลับยาวตลอดคืนต้องทำอย่างไรมาดูกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เพราะการนอนหลับสำคัญต่อพัฒนาการและการเจริญเติบโตของร่างกายและสมอง อยากให้ลูกหลับยาวตลอดคืน ลองทำตามนี้ดูนะคะ ข้อ 1 สร้างบรรยากาศ สร้างบรรยากาศที่น่านอนให้กับลูกด้วยอุณหภูมิห้องที่ไม่ร้อนจนเหงื่อซึม หรือหนาวจนสะดุ้งตื่น มีแสงสว่างเล็กน้อยไม่มืดสนิท และไม่มีเสียงดังรบกวน อาจเปิดเพลงให้คลอเบาๆระหว่างที่อ่านหนังสือให้ลูกฟังก่อนนอนค่ะ 2. เพิ่มกิจกรรมช่วงเย็น ในช่วงเย็นลองหากิจกรรมกระตุ้นร่างกาย ให้ลูกได้เคลื่อนไหวออกกำลังกาย จะทำให้ลูกได้ใช้พลังงาน พอตกกลางคืนก็หลับเหมือนปิดสวิตช์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนนอนไม่ควรจะมีกิจกรรมอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ลูกหลับไม่สนิทได้ค่ะ
Okay.
3. สร้างกิจวัตร การสร้างกิจวัตรให้ลูกคุ้นชิน จะช่วยให้ลูกหลับได้ง่ายขึ้น เช่น หลังทานข้าวมีกิจกรรมเบาๆ ก่อนอาบน้ำ แต่งตัว อ่านหนังสือและเข้านอน เป็นเวลาเดิมทุกๆวัน จะช่วยให้นาฬิกาชีวิตของลูกทำงานได้ดีค่ะ
Wow.
3 ข้อนี้อาจดูเหมือนไม่ยาก แต่ต้องใช้ความสม่ำเสมอ เพื่อให้ลูกมีการนอนหลับที่มีคุณภาพ พร้อมรับกิจกรรมในวันใหม่นั่นเอง คอยโอบอุ้มประคองด้วยสองมือที่แม่มี ไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่